โอเค Hello แม่สจิครับผมขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Alien Swarm Reactive Drop นะครับ part ที่ หก ครับผม และสจิก็ยังมาพร้อมกับต้นบริสเตที่เป็น Medic ฮะ
สวัสดีครับ
ซาน speedson ที่เป็น Engineer ครับผม
สวัสดีครับ
ไอแซคคลาร์กนะฮะ แล้วก็คุณอนนท์เอนาฟนะฮะ เป็น Specialized ครับผม
สวัสดีครับ
ซันจิก็เป็น Leader นะ เฮ้เฮ้หนึ่งสองสามสี่
คนละ leader
แล้วมันเอานั่นเชียร์ลีดเดอร์ โอเค เรามาสู่ภารกิจใหม่ครับ
เรา
อันนี้มันเขียนว่าชื่อภารกิจว่า Area Area เก้าแปดศูนย์ศูนย์ ครับ เนื้อเรื่องมันบอกว่า Area เนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยมันอยู่ดีขาดการติดต่อไปนะครับ เราให้เราเข้าไปในพื้นที่แรกคือเข้าสู่พื้นที่ของ hangar ก็คือโกดังเก็บที่จอดรถนะ ถ้าจอดยานนั่นเอง แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เราเคลื่อนที่ไปหาทางหาไปส่วนที่เป็นคอมพิวเตอร์เพื่อเช็คว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขาดการติดต่อไป สำรวจสิ่งที่ความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นในที่นี่นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเสร็จให้ทำการ activate สะพานเพื่อสามารถจะข้ามไปยังส่วนจดจ่ายพลังงาน เพื่อทำให้ระบบพลังงานเนี่ยทำกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แต่สติก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงคำทำภาพประกอบแม้กระทั่ง intro ด่านเป็นโลโก้ด่านเป็นสีแดงแดงไปหมดเลยเหมือนกันเราจะไปรู้กันนะว่าเกิดอะไรขึ้น โอเคซันจิก็ตอนนี้เอามากลับมาใช้ลูกซองนะครับ มันเป็นปืนที่เคลียร์พื้นที่ด้านหน้าได้ดีมาก แล้วก็เอา Heavy Assault Rifle นะ เน้นยิงเป็นเป้าหมายได้ดี โอเค ทุกคนพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
โอเค
ไป let's go
พร้อม พร้อม Okay, squad, we need to check the shipping manifest, see if any survivors made it off this rock.
ยานก็ทิ้ง เราไปแล้วนะครับเราก็หน้าที่เราก็คือ
Make your way down to the landing bay and find a terminal where we can download the transport records.
เฮ้ย มีมีเป็น audio ด้วยว่ะ ก็แปลว่านี่เป็น Official เลยป่ะเนี่ย
อืม
เจสอ๋อเปิดได้
โอเค ทุกคนพร้อม ไปไปไป
ไป
โอ้
ข้างหน้า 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 ข้างหน้าหนึ่งตัวหนึ่งตัว เออ ระวัง ระวังลูกปลาย ระวังลูกปลายด้วย ระวังลูกปลายด้วยคุณนนท์
นึกว่าไอเทม
โอ้
มีอีกเหรอ
ยังไม่ตายยังไม่จบ
item อะไรเรา เฮ้ย มันมาเรื่อยๆเลยว่ะ ทุกคนถอย ทุกคนถอย ทุกคนถอย
ไปต่อไปต่อ
ถอยยังไงอะ
ทุกคนถอย เร็วๆ ทุกคน ไป
มันขวาง
ถอยยังไง
ไปไป
กูอยู่ไปไม่ได้เว้ย
มาทางนี้มาทางนี้
โอ
ซ้ายซ้ายซ้าย้
วางกับดักไว้แล้ว วางกับดักไว้แล้ว reload แป๊บ ข้างหน้ามา
ซ้าย
ล็อกอัพแอนโล
เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณนนท์ คุณนนท์ใจเย็น
เออ
โอเค
ตามมา ตามมา ข้างบนข้างบนขวาข้างบน
มาข้างบนมาระวังด้วย
โอ้อะไรหล่นลงมา
ขวาระวังโอ้ยคุณนนท์มาอีกแล้วอ่ะ
เย้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อ๋ออ๋อ
อ้อมไป อ้อมไป ทุกคนอ้อมไป
โอเคอ้อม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 
อ้อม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 
ไปไปไป ไปเลย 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 อ้อมไป อ้อมไป โอ้โหมันเยอะอ่ะ
กำลังวิ่งครับเย้ย
ซานต้องพึ่งแกแล้ว
นะต้องพึ่งสันเออเดี๋ยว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 เออ
ซ้าย
วางแถบแล้ว วางแถบแล้ว วางแถบแล้ว
โอเคเรียบร้อยครับ
ทุกคนไปซานสิบประตูได้ไหม
ได้
ซีลประตูได้ไหมเหรอ
เสียไม่ได้ใช่ไหมเสียไม่ได้ไปไปเลย
เอไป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 เสร็จละ เย้ย
โหซ้ายคุณนนท์ reload ชิบหาย reload ไม่ทัน
โอ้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 โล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  เอออยู่คนเดียวไม่ดี
โอ้
มันมันมืดอะมองไม่ออก
นี่เราเราเข้ามาสู่โซน hang hangar แล้วนี่
ใช่
เออเออ
เคลียร์พื้นที่ เพลงมาละ
เพลงมา
reload
เดี๋ยวทุกคนตามมาทุกคนตามมาทุกคนตามมาทางซ้ายทางขวามาทางขวา
ตาม ตามมา อ๋ออ๋อเดี๋ยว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 
ไปขวายังไงกันแน่เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
โดนตีโดนตียำมากเลย
ไปที่ประตูไปที่ประตู
ประตู
ได้ไหมไปที่ประตูได้ไหมตรงเนี้ย
ตัวไหน
ตรงนี้การง่ายกว่าตรงนี้การง่ายกว่า
อ๋อ คิดว่าจะตีด่วนเลย
ถอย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 เลยถอยเลยโอเค
ถอยใช่ไหมอ่ะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อ้าวจัดการคอมนี่ซัน
อ่าแป๊บหนึ่ง
อ่าวางฮิวจี
เออ
ดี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 
จัดการคอมแฮก
นี่ไง Security Hangar แล้วก็ยังไงต่อ
โอเค ขอเวลาแฮกแป๊บนึงครับ กำลังแฮกเอ่อหนึ่งสองสาม
เปิดสะพานเปิดสะพานอยู่
โอเคกำลังดาวน์โหลดครับ
ซันเสร็จแล้วขอขอกระสุนด้วย
downloading โอเคครับ ชิปโอเค
โอเคขอบคุณครับ ใครใครจะเติมกระสุนเติมเลยนะ
มีล้อแล้วหนึ่งตัว
ซันซันเติมกระสุนเปล่า
เต็มเต็มเต็มอยู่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 
เปิดสะพานโหลด
ซ
หรือว่าต้องต้องโหลดโหลด
ซัน activate activate สะพาน activate สะพานเร็ว
ฮะแฮกจะเป็นสะพานอ๋อแฮกอีกทีนึงเหรอ
ตรงนี้ เออ
<laughs> ทำไมงานแฮกมันเยอะ อ่า
ข้างล่างตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
รอประตูพังนะพี่
เอ้ยมา
ประตูพังได้
คุณโรคุณโรดูดูซ้ายหน่อยดูช่องซ้ายหน่อยระวังมาแล้ว
ข้างบนมา โอ้โหโอ้โห
อ๋อโดนตบ
ดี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 
โอ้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  สะพานกำลังขึ้นมานะครับ
โอเคมาละ
ถอยไปเลยเดินหน้าไปเลย
คุณโรเช็คกระสุนด้วยเช็คกระสุนด้วย
เดินหน้าเลยจะมีไดรอไหมเอ่ยโอ
reload
โอ้
้เผาเผาเผา
ระวังเพเพซักเกอร์โอ้ยกระสุนเต็มเลยว่ะ
อ้อ reload อยู่นี่แน่
กระสุนเอ๊ะมันมาเยอะไง
แม่เจ้า
โอ้กระสุนเพิ่มมันต้องมีประเด็นใช่ไหมพี่
นั่นสิก็ก็คิดอยู่เหมือนกันว่ะ คุณโนนเติมกระสุนได้ก็เติมเลยนะ
นั้น อ๋อโหลดพลาด <laughs> โอเค
พร้อมยังพร้อมแล้วไปเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่ยอมเก็บกระสุนเออ
อ่าก็เหลือภารกิจสุดท้ายก็คือให้เราไปที่ power plant เพื่อเปิดระบบไฟให้กลับมาทำงานไฟมันก็ติดไหมเหรอวะ
อืม
อาจจะเป็นคนละระบบกัน
อืมคนละเศษคนละเอ้ย
ไปคนละเฟส
โอ้โห
โอ้โห
ฉันละเกลียดไอ้แมงวันไอ้พวกแมงหวี่นี่จริงๆเลย
โอ้โอ้ ทับอากาศ ทับอาก ทับอากาศ
โอ้
คุณนนท์ครับฝากตรงฝั่งตรงข้ามหน่อย
ฮิวไป
เออ
ยิงไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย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 
ยิงไม่ได้วะเอายิงได้ละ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 เอา
โอเค
จะเผาไปแล้ว
ไงต่อวะ
ไปต่อดีกว่าพี่ไปต่อดีกว่า
ทางนี้ลงมาลงมาลงมา
ตามมาตามมา ข้างหลังนี่แหละเนี่ย <laughs>
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้เยอะเยอะข้างหลังเยอะ
โอ้ยข้างหลัง
มอ
ข้างหลังเยอะ
ข้างหลังข้างหลัง
ท่า
หลังเยอะ
ผู้จัดการมอท่าให้ก่อน
ระวังระเบิดนะพี่ระวังระเบิด อ๋ออ๋อ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหดีรอดมา
ว้าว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 
ทุกคนวิ่งไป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 แปดแถบแล้วไป
ไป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 
คุณนนท์ฝากฝากดันหน่อยฝากดันหน่อย
Reload หยุด
โอ้เดี๋ยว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 
จัดให้จัดให้ซ้อนแล้วซ้อนแล้ว
ไป
ไปต่อครับ
อย่างเยอะดีที่ใช้ลูกซอง
เข้ามาเลยครับพี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เออไถทบทับไปเลยทำไปเลย
อ๋อโอเค
อ่ะอ่ะอ่ะเน็ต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 โอเค
แบบนี้ใช่ไหม
Security door Secure door
ซีลประตูได้ไหมซัน
สุดท้ายแล้ว ซิลดูได้ไหมซิลได้ครับ
โอเคซีลเลย
โอเคไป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 
มาช่วยยิงครับช่วยยิงระยะนี้เอาปืนนี้ช่วยยิงครับ เออกายเข้าไป
อืมประตู
กลายเข้าไป
โอ้ดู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 อะไรตัววะ
reload แป๊บ
ตัวน้อยตัวน้อย
โอเคขอเวลาแฮกครับ อ่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
firewall เหลือแค่เดียวแล้วนะ
เฮ้ยออก
คุณโนดูข้างล่างไปคุณโนดูข้างล่างไป เดี๋ยวผมดูซ้ายให้
โอเค
อ่ามันมันมันแฮกไกลอย่างนี้เนี่ยเออเออเดี๋ยวอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง
ซานแฮกเสร็จแล้วขอกระสุน
โอเคครับกระสุนครับ กระสุนครับเชิญ
อุ้ย
โอ้ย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 
reload
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวกันฮิวกัน
ประตูประตูรอเปิดทุกคนใจเย็น
รอเปิดรอเปิดรอเปิด
เฮ้ยแปดแถบก่อนละโอเคแปด firewall ละ
อ่ะวางให้กันหนึ่งครับ
เลือดหายว่าเอาฮิว
เข้าเลยพี่เข้าเลย
ไปเลยไปเลยเข้าเร็วเร็วเข้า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 
เอาไปเลย
เข้าไปเลย โอเค
โอเค
วู้
ยังยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
ไม่ได้มาสัปดาห์กว่าลำไหวอยู่ยังไหวอยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวนะเอ่อ
ยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ เผลอนึกว่าจะย่อขยาย
คุณโดนเร็วอะไรนะแล้วคุณโดนเร็วยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เนี่ยยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบสี่ผมลองคุณนนท์ยี่สิบเก้า
อือหือไม่จะผ่านเนี่ย
ถ้าคุณนนท์ยี่สิบเก้าแล้วคุณนนท์จะได้ปืนใหม่มา
เฮ้ยผมสามห้าแล้ว
อ่ะสามห้าเหรอ
ใช่
อ้าวทำไมคุณนนท์ไม่ใช้ปืนใหม่อ่ะ
เลยยี่สิบเก้ามานานแล้ว
เออเนี่ยมันมีปืนใหม่ไง
อายุอายุ เขาเล่นมุกเขาเล่นมุก
ไม่อายุอายุอายุ
อายุอายุ
อ๋ออ๋อเหรออ๋อเหรอเออเออเออ
นี่กูยังเก็ตเลยเนี่ย
ปล่อยปล่อยผมไปปล่อยผมไป ปล่อยปล่อยผมไปเถอะ
ไอเราก็แบบจริงจังอยู่กำลังแบบกำลังวิเคราะห์ในทีมที่แบบ เออโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคทุกคนพร้อมไหมพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมพร้อม
โอเคไป let's go
ไม่ไม่หลังเพื่อนก็ตัวเองอ่ะ
โอ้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 โอเคโอเคปล่อยปล่อย
โอ้โหไปดีกว่า
ระวังนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
ไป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 
อ้าว โอเค
โอ้เห็นไข่เต็มเลย ข้างหน้า
ยังได้อยู่นะยังได้อยู่ตามมาค่อยๆเยื่อนไปค่อยๆเยื่อนมา
ไปไปเลยไปเลย
ค่อยๆขยื่นไป
เดินนำไปเลยทางนี้ยิงไม่ถนัด
โอ้ยไข่ไข่ซัน
ว้าว อะอะไรสัน
เผาด่วน
เผาด่วน
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดต้องขึ้นบันได
ตรงนี้แฮกพี่ตรงนี้
เดี๋ยว access อะไรอ่ะ
ตรงนี้แฮกตรงนี้แฮก
โอ๊
คุ้มกันให้คุ้มกันให้คุณโดนคุณโดนดูขวาให้หน่อยเดี๋ยวผมดูล่างให้
อ๋อนี่ง่าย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 
ดูอยู่
โอเคกำลังดาวน์โหลดกำลังดาวน์โหลด
ขึ้นบันไดเข้าไป
hack complete ยังไงต่อ
เรียบร้อยใช่ไหม
ขึ้น
ไป
ไปต่อไปต่อ
อ่ะ
ขึ้นลงไปทางขวาเหรอ
ขึ้นขึ้นนี่ขึ้นนี่
น่าจะเช่นนั้น
อ่ะยังไงตรงไหน
ขึ้นนี่
นี่ไง
อ๋อนี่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 ตรงนี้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 เดี๋ยวขอขอ
อ่ะทางนี้ไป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 ถูกแล้วถูกแล้ว
hack ก่อน hack ก่อน
คุณนนท์ดูดูดูซ้ายไว้เดี๋ยวผมดูบนให้
โอเค จะได้หมุนปืนรอ
มาแล้ว
โอเคเรียบร้อยครับเปิดประตูสิ
มา
เปิดแล้วไปเลย
เข้าไปเลย
ซันคิว
เย้ย เอาโดนกัดโดน
ซันคิวประตูออกเปล่า
เข้า
โดน
มาจิเข้าไปข้างหน้าเลย
คุณนนท์รีบไปรีบไป
ไม่ใช่โดนโดนกัดอยู่โดนกัดอยู่ โอเค
facehugger facehugger โอเคมีไข่อยู่ผมแปะ firewall แล้วทุกคนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจ
โอเคไปข้างล่างใช่ไหม
ทุกคนลงมาข้างล่างเหมือนเดิมไปไประบบหล่อเย็น
เยอะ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 
ปัก <chuckles>
เดินไปเลยเดินไปเลยอ้าวอุ้ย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 
เดี๋ยวติดติดไงติดแล้วถอยถอย
ระวังลูกไฟระวังลูกไฟลูกไฟลูกไฟ
ตึ๊ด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 
โอ้ยไข่ไข่กำลังฟักเลยเมื่อกี้
โอ้โหไข่ ยิงยิงข้ามข้างล่างไม่ได้เลยเนี่ย
คุณนนท์เปลี่ยนซันซันมานำซันมานำซันต้องต้องหน้าที่ซันละ
โอเคโอเค
แล้วคุณนนท์ระวังหลังแทน ปืนไฟมันเคลียร์มันเคลียร์
ใช่
facehugger ดีกว่าระวังระวัง
โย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 
เผาเลยเผาเลยนั่นแหละเคลียร์
โอ้ย reloading reload reload
ข้างล่าง
คุณนนท์รีบลงมาคุณนนท์รีบลงมา
reload
reload
ตีแน่โอ้ต่อยมาแรกไปกันเลยไหม
reload พอดี
ดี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 ซันดิ
มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงี้เคลียร์ได้
อุ้ย
มีอีกไหมเอ่ย
ทิ้งห่างเกินไปแล้วคุณนนท์รีบตามมา
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อยังจะไข่จะไข่จะไข่
เออเผาเลยเผาเลยเผาแรก
แหกสะบัดอ่อยอ่อย
กังฟูอยู่
เต็มเลยว่ะดีดี
กังฟู โอ้เจ็บ
โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
ไรเฟิลเหรอ rifle ammo ตั้งนั้นเลย ทางไหนต่อครับทางไหนต่อ
โอ้ รถพลิกชิบหายแล้ว reload ล้อโอเค
เกิดขึ้นเกิดขึ้น
คุณนนท์ข้างหลังดูไว้ก่อนนะ คุณนนท์รีบตามมาคุณนนท์รีบตามมา
ตีเลย
ซานจัดไปซานจัดไปนั่นแหละดี
ไปแล้วโอ้อะไรโอ้อะไร
เฮ้ยอะไรอะบอสเหรอ
โอ้โห
อะไร
ไอ
สโลว์เลยทีเดียว
ไร
slow
วันนี้
อะไรมาโอ้โห
โอ้โห โคตร
ตัวใหญ่เหรอ
แปดแท็บแล้ว
โดนระเบิดน้ำแข็ง
ดีดีดีขยี้มัน
เดี๋ยวแล้วแถบอย่างงี้กู
ตาย
เรียบร้อย
จะไปไงเนี่ย
กิ้งเราเลยเฮ้ยแม่งมีอีกตัวว่ะ
สองตัวสองตัว
โอ้มีอีกตัวเหรอ
อุ้ยอุ้ย โอ้เกือบตาย
แกแน่ ต่อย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 อ้อยอ้อยอ้อยโดนอะไรทุบโดนอะไรทุบ
เออแหลก
โอเค เหลือกระสุนเหลือระเบิดอีกสามลูก
reload โอเค
ตรงนี้เป็นพยาบาลครับ ใครร้องอยู่ ใครร้องอยู่ ใครร้องอยู่
ไฟไหม้ไฟไหม้
ใครร้องอยู่
เฮ้ยมีปฐมพยาบาลตรงนี้นะเปลี่ยน swap กลับมาได้นะตอนขากลับไม่เป็นไร เป็น item เป็น item เฉพาะ
อืม
กำลัง reload ครับ reload โหลด reload อยู่
ไปต่อไปต่อ
ไป ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปไปไปเดินนำไปเดินนำไป
โอ้ยเกือบเกือบแล้วเกือบผ่านหน้าไปทีแล้ว
ลูกซองเคลียร์ให้ซานซานใจเย็น
เดินนำไป
เอ
ใครใครใครซาน
เดินนำไปข้างหลังมาแล้ว
โอ้ลุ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 ต่อยต่อยต่อย
เร็วเร็วเร็ว reload แป๊บ
อืมกี่กี่ฟองเนี่ย achievement เด้งเลย โอ้ยเน็ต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 
ซานขอกระสุน
ขอกระสุนขอกระสุนขอกระสุนอ่าวางแล้วครับ
โอเคขอบคุณครับ
สขอหนึ่งด้วยเออ
ไปเลย move เลย move เลยนี่ไงนี่ไงระบบหล่อเย็นซานจัดการที่
กำลังแฮกครับ
คุณนอนคุณนอนคุ้มกันข้างบนไว้เออนั่นแหละเดี๋ยวผมดูข้างล่างให้
โอ้โหเยอะมาก
โทษโทษโทษต้นโทษ
อ่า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 อย่างนี้ก่อน
โอ้โหไอ้นี่โคตรน่ารำคาญเลยพวกแมงหวี่เลือดมันไม่ลดเยอะนะแต่ว่า
โอเคกำลังดาวน์โหลดครับ
แม่งทำให้จอสั่น มีกระสุนให้เติมตรงนี้
Security Expert
อู้ easy
นะ ต้นไม่จำเป็นยังไม่ต้องฮิวตอนนี้นะ
โอเค
อืม
มี
ป้อมปืน
โอ้ข้างบนมาเพียบ เลย
การให้
ป้อมปืน
ใช้ด้วยว่ะ
เออเฮ้ยไปฝูงเลย
มีกระสุนขอกระสุนหน่อยนะครับ โอเคมี First Aid ไปได้เลยนะครับพี่ตอนนี้แฮกเสร็จแล้ว
กำลังไปอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะ reload แป๊บ
โอ้โห
ไม่ต้องฮิวต้นไม่ต้องฮิว
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
เก็บไว้เก็บไว้
โอ้ย
มันมีประตูให้มาให้เก็บอยู่ตอนอยู่ระหว่างทาง คุณนนท์รีบไปรีบไป
ไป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 รีบกลับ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 
รีบไปเร็วรีบไปเร็วรีบไป คนเร็วเร็วเร็วคุณนนท์
ไปไปไปนาวิ่งนาวิ่ง
วิ่งนะ
เอาชิบหาย reload พลาด โอเคไป
go go go
แมว ชิดซ้ายไปแล้วกันตอนนี้
ลูกซองนะ งวดนี้ลูกซองละ
อืม
ลูกซองนำโลด
เดินฉันจะเดินเดินไป
เนี่ยแล้วก็ใช้แล้วก็เก็บคืนจบ
กระสุน shotgun เต็มเลยกระสุน
เลือดเต็ม
shotgun เต็มเลย
เออ
เออว่ะ shotgun ammo ทำไมเราเก็บไม่ได้วะ
เต็มหรือเปล่าพี่ หรือว่าไม่ใช่ shotgun
มันมันคนละ shotgun กันเหรอ
มาเยอะเลยระวังด้วย
วิน Vindicator มันไม่นับเป็น shotgun เหรอวะ
ข้าง ข้างหน้าข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะ
โอ๊ยโทษ เต็มหลังต้นเลยวะเมื่อกี้
ตีเดียต่อยต่อยไม่ต่อยไม่โดน
ไปนำไปนำไป
เหมือนเดิมเหมือนเดิมซันตอนนี้ตอนนี้ซันซันคุมหลังแทนเพราะว่าไม่ไม่มีไข่แล้วซันคุมหลังคุณนนท์นำ
โอเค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  โอเคโอเคโอเค
สับ position ด่วนเลยโอเค
ตึ๊ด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 
ข้างหน้ามาคุณนนท์ระวัง
พิกรีพิกรีมาละ
โอ้ข้างหน้าหลายตัวเลยพี่ มันยิงข้ามได้ไหมเนี่ยยิงข้ามไม่ได้มั้ง
ไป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 
Go go ขนาดนี้มาเรื่อยๆเลย
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 ก่อนถอยก่อน
โอ้โห firewall ใช่ไหม
ระวังระเบิดระวังระเบิด
ข้างหลังมีมาตัวหนึ่งนี่แน่ <chuckles> อ่ะไปไปไปเอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
ทำไมดนตรีเร้าใจวะ
ทำไม
เพลง
ทุกคน
ดนตรีมัน
มาละ
วิ่งผ่านวิ่งผ่านไปเลยเดี๋ยวแปะแถบแถบแถบ
โอ้ต้อง hack พี่ hack ได้ป่ะ
เอาซันซันเอาไงเออนั่นแหละ
แฮกก่อนนะ โอเค
จัดเลยจัดเลยจัดเลยเรายังเหลือ firewall อีกอันนึงยังได้อยู่ยังได้
อ่
อุ๊ย
อยู่ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่
า จึ๊ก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 
reload โอเค
โอเค hack เสร็จแล้วครับ เข้าได้เลย เข้าได้เลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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 
ไปไปไปโอเค
ผ่านโอ้
เรียบร้อย
ผ่าน
ง่ายว่ะ
เอ๊ะ เริ่มง่าย <chuckles>
พอมี firewall แล้วมันง่ายอ่ะแม่งคุมพื้นที่ได้
ใช่
<sighs>
เรายังชอบหลังเพื่อนอยู่เหมือนเดิม
โอ้โหสูงจนรู้อยู่คนเดียว
โอ้โห
<laughs> สูงจนรูด
นี่แหละ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ซันจินี่หว่าเฟรนดี้พาย
ใช่ไง พี่ไงก็พี่
สันติ
เต็มหลังเลยอะตึ๊บตึ๊บ
ไงสูงสูงสูงฉันรูดเลย ตรงไหนอ่ะ
หลังไปเต็ม
ไอ้ลูกซองเต็มหลัง
ช่วงกลางใช่ไหม
อ๋อตอนเข้าห้องใหญ่ตอนเข้าห้องใหญ่ดีกว่า <laughs>
ไม่แบบ
โดนกันทุกคนอะอ๋อหลังผมแน่ๆดูเลือด
คือมัน Let's go ไป
โอเค ได้มัน ยังมีเส้นอยู่เลย <chuckles>
มีเส้นค้างอยู่มีไข่ด้วย
เฮ้ย
ไข่โดย
อุ้ยข้างหลัง
หลัง
โอ้โหโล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 
โอ้
รีบไปรีบไปรีบไปมูมามูมา
ต้องนำไหมเนี่ย
คุณโนระวังหลังด้วย
โอเค
โอ้โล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 
ไม่ใช่คุณนนท์ดิต้องบอกว่าซันดิเพื่อนโอ้โอ้
เกิดอะไรขึ้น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 
โอ้โอ้
อุ้ยอ่ะซันซันลงมาซันลงมา
ติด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 อ่า
ได้อยู่นะได้อยู่นะโอเคไป
ตรงมุมบันไดมันเดินไม่ได้ <laughs>
ตายเข้ามุมมาเยอะแล้วเนี่ย
พาราไซพาราไซเออโอเคโอ้ซันโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อุ๊ย
อะอะไร
เจ็บเจ็บคุณนนท์ใจเย็น
อุ๊ยอุ๊ยโทษที ตอนนี้ทางนี้กระตุกเน็ตไม่ดี
ทุกคนลงมาซันซันต้องพ่นไฟใส่แล้วซันนำเลยคุณนนท์พี
ฮะ burn
เอ่อ switch position
burn bio เอ่อ burn biomass โอเคต้องรอใช่ไหมเนี่ยอันนี้โอ๊ย
ซันไม่ต้องไม่ต้องกระมิดกระเมียนเผาเยอะๆเพราะว่ามีข้างหลังด้วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนตีโดนตี
อ่ะเตะให้แล้ว
อ๋อ reloading กดค้างเลยเหรอพี่ หรือว่ารอ
ต้องรอซันพ่นต่อเร็วเยอะๆพ่นเยอะๆเออพ่นเยอะ
เข้ากำแพงเข้ากำแพงแล้ว
โอ้เดียบเอสเกอร์
ๆเออพ่นเยอะๆนั่นแหละโอ้ยอย่างเยอะว่ะคุณนนท์
โอเคข้างล่างเคลียร์ครับไงต่อเอ่ยไงต่อ
รอไฟมอด
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วตรงนี้เคลียร์
ก็ไปต่อคุณนนท์ไปต่อเลย
กลับกลับ
กลับเหรอ
เอากลับนี่หว่าอ๋อปั๊ม fuel pump มันมันขวาง fuel pump ให้พลังงานไอเชื้อเพลิงเข้าไม่ได้อะ
อืม
โอเคงั้นคุณนนท์อ่ะเคลียร์เคลียร์กระสุนให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวผมนำเดี๋ยวผมเฝ้าหน้าให้พร้อมนะ
อืม
ไปไปต่อ move ตรงนี้ตรงนี้
ทางคุ้น
ขึ้น
ข้างล่าง
ข้างล่างมา
อ้าวซานจัดการตรงนี้
โอเคครับ
คุณนนท์ระวังล่างผมระวังซ้ายให้
ๆโอเคเดี๋ยวดูข้างล่างให้
คุณนนท์ระวังล่างเออระวังล่าง
โอเคแฮกเสร็จแล้วครับแฮกเสร็จแล้วอ่า
นั่นแหละ เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปต่อ
ไปต่อทางไหนอะจะอึ
ไปทางนี้ไปทางซ้ายไปทางซ้ายเร็ว
ไป
นี่เนี่ย
นำไปเลย
เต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 
คุณนนท์ระวังซ้ายระวังขวาเดี๋ยวผมระวังล่างให้ซานเหมือนเดิม
แฮกจุดหนึ่ง โอเค แฮกจุด โอ้โดนตีโดนตี โอเค แฮกเสร็จแล้วครับ ไปต่อไป main คอมพิวเตอร์
เอากลับไปกลับไปทางเดิมคุณนนท์เอาทุกคนตามมา
อ่าตามมาตามมา อ่า
ทุกคนเข้าไปทุกคนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเออเข้าไปก่อนโอเค
ทางขวาใช่ไหม แล้วลงไหน ไปทางไหน
ลงล่างลงลงล่างไม่ใช่เหรอไปทางขวาเหรอ
โอ้โห
อ๋อแฮกอยู่ แฮกอยู่ แฮกอยู่แฮกอยู่
ทางขวา
แฮกประตูโอเค
ขอแฮกก่อน แฮกเสร็จแล้ว
ซ้ายกับบน
คุณนนท์ระวังระวังซ้ายระวังซ้ายเดี๋ยวผมระวังบนให้
เอ๊ะแล้วไงต่อ อ๋อ แฮกสองจุด <laughs> มันแฮกหลายจุดอะเอ่อ
โอ้แฮกสองประตูเลยเหรอ
แฮกสองจุด แฮกสองจุดเพื่อประตูเดียว นี่ไงเพื่อประตูเดียว แล้วก็แฮกอีกทีหนึ่งเพื่อเปิด <laughs> โอเค เปิดแล้วครับ
ถอยทุกคนถอยทุกคนถอยทุกคนถอย
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วโอ้ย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 
ขวาขวาเยอะขวาเยอะ โอ้โหผลักกูมา
เข้าประตูไปเลยคุณนนท์เข้าประตูไปเลยผมวาง
อยู่ดี
firewall ไว้แล้วซานจากข้างหน้าที
ข้างหน้าเหรอ
โอเค
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reloading ไงต่อวะอ๋อ ตรงนี้ main
ไข่เพียบเลย
มีกระสุนให้เติมอ่ะตรงเนี้ย
ไขไม่เลยเหรออ้าว
มีกระสุนให้เติมนะตรงเนี้ยคุณนนท์จะมาเติมกระสุนเปล่าเนี่ยกระสุนเต็มกล่องเนี่ย
ต่อไปต้องแฮกคอมพิวเตอร์ใหญ่แล้วพี่จะกดเลยนะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากระสุนก่อน
เร็ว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 คุณนนท์คุณนนท์ให้ไวเลยครับ
โอเคกำลังแฮกครับ
ผมคุ้มกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวซันอันตราย
อันตรายก็บอกว่าจะแฮกแล้ว
ตัวกำลังมาโอ้ย
เราดูประตูเราดูประตูขวา
กำลังดาวน์โหลดครับกำลังดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้วพี่ ไปเลยต่อไป power plant exit
รอคุณนนท์ก่อนรอคุณนนท์คุณนนท์รีบวิ่งมาเร็วเดี๋ยวผมแปะ firewall ให้ไปทุกคนถอย
ฮิวก่อนฮิวก่อน ไปไหนอะไปไหนพี่
แค่ตรงนี้อะ
ไปไหนอะ
เอ้าใช่ตรงนี้เหรอวะ
ออกออกข้าง
ไปไหนอะ
เอาชิบหายไม่ใช่
หน้าเปล่า
ไปไหน ไปไหนออกข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
ตรงไหนวะเนี่ย
ออกข้างหน้าพี่ อ๋อลงล่างงี้เหรอ
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นี่ไงหรือเปล่าเปิดได้ไหมตรงนี้เปิดได้ป่ะ
อ๋อนี่นี่นี่จะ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 
นี่ไง
โอเคโอเค
อ๋อ
โอเคแฮกเสร็จแล้วครับ
มาแล้ว
เป็นมาละ
ไม่ไม่ต้องไปเลยไปเลยทุกคนไม่ต้องรอไปเลยไปเลย
เปิดได้ โอเคก็กระสุนจื้อโอ้ข้างหน้า
คุณนนท์ล็อกเร็วครับรีบ move มาโอเคชิบหายอย่างเยอะ
โดน
burn
โดด
burn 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 baby burn
โอ้
โอ้ยโดนยิงโดนยิง <chuckles>
โอ้ยพี่ตะจีพี่ตะจีก่อนพี่ตะจีก่อนคนารีมหาศาล
ค้างว่ะ
เฮ้ย
อะ
เน็ต
เอาฮิวมาฮิว
เอ้าเอา
อ้าว
เอ้าคุณนนท์เกิดอะไรขึ้น
พี่โดน
แหลกเหรอคุณนนท์
เน็ตเน็ตเออแหลกมาก
เน็ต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 ทำพิษ
เวรกรรม
โว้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 
ปืนฮิวหมดแล้วนะ
เน็ต เน็ตแหลกมาก
ซันซันระวังหลังหน่อยซันระวังหลังหน่อย
โอเคโอเคโอเคพี่เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดินยาวๆเดินยาวๆโอ้โหมีประเด็น
โอ้ยอุ๊ย มีประเด็นเอาไปไม่ได้ทำไงดีวะอ้อมต้องอ้อมลงข้างล่างลงข้างล่าง
อ้าว อ้อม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 
ลงล่างเร็ว
ไปเลยพี่ไปเลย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 เดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายให้
รีบไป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 เร็วเร็ว
โอ้มหาศาลมหาศาล
วิ่งยาว
โอ้ยแมลงโอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
ตายตายตาย
อ่ะไม่โดนเลยเลย
ใครใครเลือด
แปะแถบแล้ว
ๆไฟวอลไฟวอล
น้อยวิ่งมาฮิววิ่งมาฮิว
ซานซานซาน
โอ้ ต้องต้องแฮกก่อนเนี่ย
โอ้โหแม่งเอ้ย
ประตูแฮกประตูข้างบน
รู้รู้รู้ครับแต่ว่าตอนนี้ขอนี่ก่อน
<laughs>
ขอโทษทุกคนก่อน
เอาไปไปซานซานพี่พี่แปะไฟวอลแล้ว
โอเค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  โอ้สี่จุด
เอาดิมามา มา
ฝากยิงด้วย
Last man standing
Last man standing โอเคเสร็จแล้วต้องรอเปิดใช่ไหม
เข้าไปเลย
เออ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปเลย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 พี่ไปเลยไปเลย
ไอ้แค่
เออ
แหลกได้จังหวะมาก
แรงถูกจังหวะมาก
นะทุกคนพร้อมนะ
ครับ
โอเค
ไป ลุยกันเถอะ
เราจะพยายาม
โอ้ ขอเข้ามาในประตูแล้วโอเค
เฮ้ยคุณนนท์คุณนนท์ดูข้างบนหน่อยดูข้างบนหน่อย
ระวัง เยอะเยอะ
โอ้โหโหโห
Reload
อ่ะ reload โอเค
ไปต่อไปต่อ นี่ไงนี่ไง access panel ข้างบนว่ะต้องขึ้นไปข้างบนว่ะเอางี้กันง่ายดิ
โอ้
งี้กันง่ายดิวะ
โอเค งั้นเริ่ม
ซันไปไปไปซันไปเลยเออ
โอเค ตึ๊ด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 ตึ๊
เออคุณนนท์ดันไว้กันไว้กันไว้
ดตึ๊ดตึ๊ดเรียบร้อยเสร็จแล้วครับภารกิจแรก
อ้าวเรียบร้อยแล้วเหรอ
ภารกิจแรกเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมันทำไมมันง่ายอย่างงี้วะ
แต่มันมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
ไม่น่าไว้ใจว่ะ
เออ
ระวัง
โอ้โอ้ย คุณนนท์ยิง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 ดูหลังดูหลังดูดูหลังดูหลังหลังหลัง
หลังแกไง
หลังหลังหลังพี่นะจี
หลังเพื่อน
ไปต่อไปต่อเร็วข้ามสะพานโอ้ยระเบิด
โอ้โห
โอ้โห
ใหญ่
โอ้
โอ้ยเยอะ
โห โอ้โห
นั่นไง
อุ้ยดูโดน โดนระเบิดไปด้วยเลยดูดิ
ไม่ง่ายแน่
นั่นไง
เออฮิวหน่อยครับฮิวหน่อย
ระเบิดรุนแรงมาก
เราต้องเปลี่ยนแผนว่ะลงไปข้างล่างทุกคนลงไปข้างล่าง
อ๋อ อ๋อนี่ไงภารกิจงอกขึ้นมาเลย
โอ้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ปักไข่ลงไปด้วย
อันนี้เนี่ย
เน็ตเน่า
โอ้ยนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย <laughs>
เต็มหน้า
อะไรวะ นั่นไงเปลี่ยนแผนจริงด้วยเราต้องย้ายจุดโอ้
หน้าหมดเลย
โอ้
มันไม่ง่ายแล้วว่ะ
เข้าเข้าป่าเลยทีเดียว
ไม่ง่ายแล้ว people
เข้าป่า
ไม่ง่ายเลยเนี่ย
วันดาซิตี้
ทุกคน ทันทัน
โอเคครับ
activate panel เออ
เอาฮิวไป เอ้แม็กจะมาเอาฮิวเออ
เออถอยแล้ว
โอเค เลื่อนลงมาครับ โอเคไปครับ กับสจีดำ
เอาเดี๋ยวพี่นำเอง
เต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  โอ้ข้างล่าง เฮ้ยไม่ต้องยิงได้พี่เดี๋ยวไม่ต้องยิง
ยิงได้ด้วยเว้ย
โอ้ยไกลกันวะ
เฮ้ย
มันกระโดดขึ้นมาเนี่ยไม่ยิงได้ไงอ่ะ
แต่แต่ตรงนี้กว้างหน่อย
รีบไปรีบไปรีบไปทุกคนรีบไป reload แป๊บโอเค
นี่เลย ตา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  โอ้ตัวลูกมาเต็มเลย
ต้นไม้มันบังว่ะไอ้พวกต้นไม้พวกพ่อพวกนี้
ซานซานเผาเลยเออนั่นแหละดีดีดี
เอ้ยอะไรอะไร
ดีดีเผาเลยเผาเลยนั่นแหละ
โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรอะไร ตีเด้
โอ้บันไดว่ะ
โอ้ยหัวมุมเหลือเกินโอ้ย
พอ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  พอพอซานหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวพี่ออกไปเอง
เออ โอเคโอเค
เราฮิว
อ่า
ซานประตู panel panel
อ่ะประเทศได้เหรอ
อู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย้โอ๊ยโอ๊ยอะไรศพเรา
คุณนนท์ถอยถอยลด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 แนวมาหน่อยลดแนวมาหน่อยโอเคครับโอเค
อ่า
ดูดูบนไปเดี๋ยวผมดูซ้ายให้
โอเคเปิดแล้วเปิดเปิดแล้ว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 
ขวาขวาเปิดแล้วขวาเปิดแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโดนชน
นนท์คุณนนท์ move move คุณนนท์
โอ้ยติด
คุณนนท์เร็ว โอ้ยชิชิ
เผาเผามันหน่อยพี่ตีมันอย่ายิงมันหน่อยยิงมันหน่อย
ตูด
โอ๊ย อุ้ยอะไรเหรอ
Reload แป๊บ
ตีแดไงต่อ อ๋อทางนี้พี่ทางนี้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 
ขวาขวา
โอ๊ย
เฮ้ยระวังตก
อ้าวอ้าว
เอ้า
อ้าว
ตายเลยเหรอ
มี มีคนตกตาย
โห
โอ้อนาถ
แล้วตายเลยเหรอ
ลีเดอร์เป็นแบบนี้
อนาถแท้
น้องจะรอดไหม
อนาถแท้
โหดมาก
โอ้โหชิบหายครับ
ตกตาย
ตกแล้วตายเลย
ตกใจหมด
โอ๊ย
เล่นเกมนี้มาห้า part เพิ่งเจอ
คือเห็นคนล่วง
เมื่อไงก็เรื่องวันนี้แหละ
นี่ไงเกม Fall Guys
แต่พอการมันตกแล้วมันขึ้นมันได้นะ
โอ้ข้างหลังนี่เป็นอะไรเนี่ย
โหคุณโนนสารแหลก
แหกสะบัด โอ้ ระเบิดเต็มเลยหลบทางไหนเนี่ยอ๋ออ้า
โอ้โห เออ
อ้าว
มีคนปลิว
เออ
เออ
จะหลบตรงไหนวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ข้างหน้านี่เป็นอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โหตัวใหญ่ก็มา
โอ้โหอย่างเยอะชิบหาย
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
จะหลบยังไงเมื่อกี้
สารสู้ๆสาร
อ่า
สารออกไปแล้วสารหนีออกไปแล้วสารหนีไม่ได้แล้วคุณ
ไม่ พี่โดอยู่ไหนอะ
โอ้
หนีนั่นแหละ
เอ๊ะ
ย
ผ่านวะ
อุตส่าห์จะเคลียร์
ปาดเฉยเลยว่ะเฮ้ย
อยากจะผ่านได้
เรื่องวิ่งเรื่องวิ่งนี่ขอให้บอก
อย่างอย่างน้อยมันก็ไม่จบแย่เท่าด่านที่แล้วอะนะ
อย่างน้อยก็หนีได้
ไหนที่แล้วนี่
ด่านที่แล้วกันตั้งนานเพื่อให้เพื่อให้เพื่อให้ดูฉากไอ้เครื่องบินแม่งร่วง
แหลกแล้วอะไรอย่างงี้
โอเค
โอเค
โอ
โอ้
้
ทุลักทุเล ยังดีเมื่อกี้ไม่แหลกมาก
แสบมาก
เย่ยิงเยอะสุด <chuckles> ยิงเพื่อนเยอะสุด <laughs>
ตายแม่ง รู้ถึงไอได้ถึงนั่น
ไหนดูดูเรื่องพี่สันติแบบ
ใช่คือ
ก็รู้ทั่วแล้วล่ะ
ลงลงเลย
คือคือ คือ คือซันจิยังไม่อยากเล่น ยัง ยังไม่อยากเล่น Fall Guys ตอนนี้
<laughs> ลงไปเลยฟุบ <chuckles>
ตกเหวเลยทีเดียว
ไอ้เราก็งงกับ ไอ้ ไอ้เราก็คิดว่าเหมือนกับไอ้ด่าน ด่าน ด่านที่ สอง ไอ้ที่มันเป็นไอ้ Outpost อะ ที่แบบ เฮ้ย เราเดินขอบ
อ๋อ
ๆ มันก็ไม่หล่น มันก็ล็อกเอาไว้ไม่ให้ร่วงไง
อ่า
ไอ้เราก็เคยชินแบบรีบวิ่ง วิ่ง วิ่งเกาะขอบมาจะได้ไม่บังแนวเพื่อน แม่งกลายเป็นร่วง Fall Guys บ้าเอ๊ย โอเค แล้วก็จบนะครับกับ
เอ๊ะ
part ที่ หก นะครับผม
<chuckles>
ต้องบอกนี่ยังดีที่ตกใจปล่อยปล่อยมือไม่บังคับทางเดินต่อ
เออ
<chuckles>
โอเค แล้ว ถ้าชอบกดไลก์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ติดตามด้วยครับ แล้วซันจิ ต้ม เลสเซส ซานปีซาน และคุณนนท์ แอนน้ำ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบไก่ด่าภารกิจหน้าจะเจออะไรครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ บ๊าย
บ๊ายบายคร
บ๊ายบายครั
บายครับ
ับ
บ
อี ดี เอฟ
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่เว้ย คนละเกม
ไม่ใช่
<chuckles>